ตอนนี้สิพาพี่น้องไปเบิงไปยามแยงครับพี่น้องครับ ลมวีวีมาแล้วนะครับ คาดว่าปลาคือสิลงแยงหลายอยู่ ไป ไปหมดหลาย มายามแยงเบิ่งครับพี่น้อง ทางนี้ก็ได้ น้ำหลายได้ครับ ได้ปะ มีปลาไหม
โอ้หลายอยู่เว้ย
เบิ่งกันนะยกเบิ่งกันนะปลา
หมันว่าโอ้
มีปลาไหมเบิ่งกันนะ
โอ้สิได้หมกไปต้มอยู่ตัวนี้
ว้ายปลาคอหน่อยงามๆนะครับพี่น้องครับ
หมันบ่
ปลาคอน้อย ครับนี่แหละครับปลาบ่ใหญ่ ครับปลาลูกคอกนี่แหละแต่ว่าก็ใหญ่เติบจักหน่อยใหญ่กว่าปลาลูกคอกจักหน่อย <laughs> งามหลาย
ครับเมื่อพี่น้องได้ปลามาแล้วครับผม ปลาค่อน้อยแล้วครับ ก็สิเอามาต้มส้มนะครับผม ต้มใส่ บักขามอ่อนนะครับ นี่แหละเครื่องเฮาก็ได้นะครับมีหัวสิงไคมีข่า นะฮะมีหัวหอมมี มะขามทุบซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ก็มีบักพริกเนาะพี่น้อง นะครับ ถ้าพี่น้องมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วครับ ต้มน้ำเดือดไว้แล้วครับผม ต้มใส่ผักอีแยงนะครับหอมๆเนาะพี่น้องเนาะ ผักอีแยงก็อยู่หน้าเฮาล่ะครับผม เมื่อน้ำเดือดแล้วนะครับก็เอา เครื่องที่เฮาเตรียมไว้นะครับลงเลย นะครับ หม้อข้าวเฮาก็นึ่งไว้ อายทวนๆแล้วพี่น้อง <laughs> นะฮะ เอาน้ำ ปรุงซะก่อนนะครับเอาน้ำปลาลงเอาเกลือลง นะครับน้ำต้มส้มปลาเฮา ปลาคอน้อยปลาคอใหม่ๆนี่นะครับพี่น้องครับ ต้มเบิดโตเลย ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อนะครับที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์ผู้ข่าหมดวุฒิคนไทโคกนะครับ เฮาก็มา ตำบักพริกนะครับ ตำบักพริกตำหัวหอม กระเทียมลงนะครับ ต้มส้มลงใส่ในหม้อ ต้มส้มเนาะพี่น้องเนาะ ปลาเราก็เตรียมไว้ครับ เมื่อน้ำเดือดได้ที่แล้วเราก็เอาปลาลงแล้วครับผม ปลาค่อน้อยนี่เรายามมาเบิ่งหั้นล่ะครับ นะฮะ ตำแจ่วใส่บักกอก <laughs> นะฮะ ส้มอวยๆเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ปลาแดกจักหน่อย นี่แหละครับอาหารอีสานอีสานบ้านเรา กินง่ายๆนะครับ มาปรุงแจ่วบาดนี้ ปรุงแจ่วใส่น้ำปลาใส่ ผงนัวจักหน่อยนะครับ ใส่บักกอกส้มอีรวย <laughs> นะฮะ ต้มปลาเราก็ เดือดเต็มที่แล้วครับ เอาผักอีแยงลงนะครับ เอาผักอีแยงลงแล้วก็ บ่โดนได้ซิมเบิ่งนะครับเนาะ <laughs> นะฮะ ซิมเบิ่งกับปรุงรสชาติเอานะครับ
สุดยอด
เอาตามใจชอบเลย
สร้างเขากัน
นะ
สร้างใส่เกลือจักหน่อย
เหมียวก็ได้กวน
ใส่บักกอกด้วย
<laughs> หิวข้าวเนาะพี่น้อง แซ่บๆโอ้สุกได้ที่แล้วครับต้มปลาเฮา ส่ายข้าวครับบาดนี้ ข้าวงายเด้อพี่น้องเด้อนะครับข้าวงายตาเหลือกเพิ่นว่า <laughs> เที่ยงพอดี <laughs> นะฮะ มาแต่ท่งแต่ท่าเนาะนะครับพยายามปูยามปลามาได้ปลามาก็มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วครับพี่น้อง บ้านๆเฮา นะครับส่วนสิได้กินข้าวพุ่นละเกือบ เที่ยงเที่ยงกว่า <laughs> ข้าวงายตาเหลือกเพิ่นว่า <laughs> ได้ที่ได้ครับบาดนี้ ตัก ต้มส้มปลาค่อน้อยนะครับ แซ่บๆนะครับ แมวก็กวนแล้วล่ะหิวข้าวคือกัน <laughs> นะฮะมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันครับต้มส้มปลาค่อ
คือเหมียว
นะครับปลาค่อน้อยบ้านเฮานี่ล่ะนะครับจ้ำแจ่วเนาะพี่น้องเนาะ มีกล้วยหวีหนึ่ง สำหรับคลิปนี้พี่น้องโชคดีมีความสุขครับขอบคุณครับสวัสดีครับ